ทรงผมเกล้าสำหรับคนผมบางผมน้อยมาแล้วจ้าฉันอสมปทุมอสมดีเด่นมา 4 ปีซ้อนทรงผมยากเราไม่ทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ หลายคนถามมาอยู่ประจำว่าฉันผมบางผมฉันมีนิดเดียวอะเจ๊ติ๋วฉันจะทำยังไงดีไปซื้ออันนี้มา ตามร้านขายของ 20 บง20 บาทหาซื้อง่าย
แต่ต้องเลือกที่มันมียางยืดเอยยืดใจมาด้วย ก็ทำตามคลิปเลยมัดมัดโคเลโคเลแบบนี้ แล้วก็แหวกตรงกลางแล้วก็ยัดเข้าไปทรงตูดมดเนี่ยหลายคนก็ทำเป็นอยู่แล้ว แต่เวลาคนผมน้อยยัดเข้าไปอ๋อเนี่ยผมมันดูน้อยมากเลย แต่ถ้าเรามีอันนี้ปั๊บผมมันจะพองเนี่ยฉันยัดเข้าไปจะเก็บแทบไม่หมดอย่างกับข้าวต้มมัดนะ
แล้วก็ดัดแปลงได้สองทรงทรงแรกเป็นทรงนี้หวีให้เรียบฉีดสเปรย์นะฉันให้ดูเป็นตัวอย่างฉันขี้เกียจฉีดสเปรย์แล้วทรงที่สองก็หายางมามัดปุ๊บตะมันจะกลายเป็นมวยเอยมวยต่ำอย่างนี้เห็นไหมสวยเลยทรงนี้ฉันกะว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปประกวดร้องเพลงของจังหวัดกุหลาบเนเด้อพอแล้วพอใจฉันทีโอ้โหแค่ซ้อมเสียงฉันยังดีขนาดนี้แล้วเวลาก้าวผมบอกผัวว่าไปนั่งไกลๆมันก็ติดเข้ามาในกล้องจนได้นะปวดหัวก็มันจริง
เนี่ยเรา